จากกรณีที่เมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่จากสำนักช่างเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่เทศกิจ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงพื้นที่บริเวณริมทะเลด้านหลังบ้านสุขาวดี ก่อนทำการติดตั้งป้ายประกาศขนาดใหญ่ เป็นประกาศเมืองพัทยา ระบุข้อความว่าบริเวณนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์ ผู้ใดบุกรุกหรือครอบครอง เป็นการกระทำความผิดฐานเข้ายึดถือครอบครองที่ดินของรัฐ ตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงขอให้ดำเนินการรื้อถอนอาคารที่ปลูกสร้างบนที่สาธารณะ พร้อมปิดหมายคำสั่งพรบควบคุมอาคาร ประกอบด้วยอาคารเวทีการแสดงหลัก ซึ่งมีการก่อสร้างในพื้นที่สาธารณะ โดยปิดหมายตามพรบควบคุมอาคาร เพื่อให้ทำการรื้อถอน เนื่องจากไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องได้ เพราะตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สิบเอ็ด ไร่ ที่มีข้อพิพาทระหว่างเมืองพัทยากับบริษัทเฮลท์ฟู้ดหรือบ้านสุขาวดี โดยให้รื้อถอนอาคารโครงเหล็กหนึ่งชั้น ขนาด สิบแปดจุดสามศูนย์ คูณ ห้าสิบห้าจุดสามศูนย์ เมตร จำนวนหนึ่งหลัง ที่ใช้เป็นเวทีห้องครัวขนาดใหญ่ และป้ายขนาด เจ็ดคูณเก้า เมตร จำนวนสองป้าย โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จหลังรับคำสั่ง นอกจากนี้ยังได้ทำการปิดหมายอาคารโรงอาหาร บริเวณที่ติดกับทางเดินสาธารณะติดทะเล ซึ่งมีการก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต และก่อสร้างอยู่ในแนวร่น ยี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลสูงสุด โดยให้ทำการรื้อถอนอาคาร บี ขนาดประมาณ สิบจุดสี่ศูนย์ คูณ สิบจุดสี่ศูนย์ เมตร และรื้อถอนอาคาร ซี ขนาด ห้าคูณสิบห้า เมตร จำนวน สอง อาคาร แต่พบว่ากรณีดังกล่าวมีการต่อสู้ขัดแย้งกันทางกฎหมาย ทั้งทางคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ระดับจังหวัด รวมทั้งศาลปกครองเบื้องต้น และศาลปกครองสูงสุด ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากสำนักช่างเมืองพัทยา ว่าปัจจุบันเมืองพัทยาได้รับหนังสือจากบริษัท Health Food International Thailand จำกัด ที่แจ้งความประสงค์กรณีที่เมืองพัทยาแจ้งให้มีการรื้อถอนอาคาร เอ ตามคำสั่งให้รื้อถอนอาคารตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง แบบคเจ็ด เลขที่ สามสิบห้าทับสองห้ ห้าหกสี่ โดยทางบริษัท Health Food Thailand จำกัด จะดำเนินการรื้อถอนเอง ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ สี่ ตามพรบควบคุมอาคาร โดยจะใช้ระยะเวลาในการรื้อถอนจำนวน สามสิบ วัน ซึ่งปัจจุบันทางบ้านสุขาวดีได้ดำเนินการตามหนังสือที่แจ้งมายังเมืองพัทยาเป็นที่เรียบร้อย และมีเจ้าหน้าที่จากเมืองพัทยาไปตรวจสอบไว้เพื่อประกอบเอกสารและหลักฐานการดำเนินการทางกฎหมาย เป็นอันปิดฉากปัญหามหากาพย์การรื้อถอนอาคารบนที่ดินสาธารณะ สิบเอ็ด ไร่ ติดริมทะเลบ้านสุขาวดี ที่มีมานานหลายปีลงจนได้ Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.